สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับผม อยู่กับช่อง YouTube รอกกี้ ดั้มดินภูธรครับวันนี้ พามาดูอาจารย์ปูขุดสระนะครับนี่ ได้ขนาดไหนแล้วนี่ โอ้ดินแข็งครับนี่ดินดานครับนี่ เจาะไม่เข้าเลยครับผม ประเดิมน้องไม้ครับนี่ เจ้า KM ครับนี่ไม่รู้ลงป่าลงดงมาจากไหนครับนี่ ขุดสระน่าจะประมาณ1 งานครับ เจ้าของอยากได้ลึกครับนี่แต่ลึกไม่ได้ครับนี่ ดินดานครับนี่เจาะไม่เข้าเลย แข็งครับข้างล่างนี่ ควันออกเลยครับผมนี่ ธรรมดาครับนี่ดินดาน บางที่ก็เจอบางที่ก็ไม่เจอครับนี่ดินดาน ที่เราเคยขุดฝั่งโน้นครับนี่ไม่เจอครับ ฝั่งต้นยูคาครับนี่มาขุดตรงนี้เจอเร็วมากครับ อยู่ตื้นครับดินดาน สาแบบนี้รอน้ำฝนอย่างเดียวครับ จัดหนักจัดเต็มอีกตามเคยครับนี่ เช้า ติดครับดินท้ายครับไปไม่ได้ครับ โอ้เจ้า KM นี่โดนจัดหนักเลยครับมาวันนี้ ออกตัวแทบไม่ได้ครับ ไอ้ดินเยอะจัดครับนี่ ไม่แรงอยู่ยากครับช่วงนี้นี่ ไม่แรงอยู่ยากครับผม ออกตัวได้ก็ออกได้ครับนี่ โอ้แน่นอนแน่นอนครับนี่พอได้ครับพอได้ หลังแต่งขอบทรายครับผม อยากได้ลึกครับนี่เจ้าของนี่ แต่มันลึกไม่ได้ครับนี่ น่าจะหนาอยู่ครับ เจอเร็วเกินครับนี่ น่าจะอีก ขุดได้อีกเม็ดหนึ่งค่อยเจอครับนี่ หลังจัดทรงจัดแต่งมุมซ้ายครับ จานปู วิ่งกันอยู่4 คันครับวันนี้ เจ้า FB อากล้องไม่มาครับ ไปใส่ปุ๋ยยางครับ วันไหนไม่มีภารกิจก็มาครับ เอางานหลักครับ ยางงานหลัก รถดำเนี่ยงานเสริมครับผม โอ้เจอดินดังเร็วมากครับนี่ ดินจะพอไหมเนาะนี่ ผมที่2 ไร่ครับนี่ น่าจะไม่พอครับนี่ ต้องหาบ่อดินใหม่แล้ว ตอนแรกว่าจะขุดให้ลึกที่สุดครับ ลึกไม่ได้ครับ จัดหนักจัดเต็มเลยครับนี่ งานเหมาครับผม ต้องเอาให้คุ้มที่สุดครับผม มาดูเจ้าซีรีส์จะ ได้หรือเปล่าครับนี่ แต่ไม่ต้องออกแรงครับนี่ รถแรงครับ เริ่มมารอแล้วผม ยอมตีตัวติดๆเลยครับนี่ กินน้ำมันครับนี่เจ้า200,000ถ้าขุดสระแบบนี้ครับ ยิ่งเจอดินแข็งๆไม่ต้องพูดถึงครับ ดูของเสียเริ่มบ้างครับนี่ ขับเองครับวันนี้ ให้ลูกน้องขับรถไถครับ
ทางไหนครับ
เจ้าก็ให้ลูกน้องสบายเกินวันนี้เนี่ย
โอ้ยสบายนะ
โอ้
พาลูกพาเมียอยู่
ให้ลูกน้องสบายเกินครับวันนี้นี่ ผูกเปนอนเลยครับนี่พนักงานรถไถ
สบาย ให้มันกลัวมันลำบาก
โอ้แล้ว แน่นอนแน่นอนครับนี่ เจอกันคลิปต่อไปครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผมช่อง YouTube รอกกี้ ดั้มดินภูธรครับ สวัสดีครับ จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมครับผม